แม่บอกแล้วจะไปอยู่ที่ไหน สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง กราบขอโทษแทนลูกชาย แม่เผยแล้วจะไปอยู่ที่ไหน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม่ของสิบตำรวจเอกปัญญาคำราบ ผู้ก่อเหตุที่จังหวัดหนองบัวลำพู ได้อัดคลิปขอโทษต่อสังคม และญาติครอบครัวผู้สูญเสีย และรักษาตัวอยู่ในครั้งนี้ โดยทางแม่ได้พนมมือหันข้างต่อหน้ากล้อง พร้อมเผยว่าตนขอกราบขอโทษในการกระทำของลูกชายด้วย ทั้งนี้ตนไม่ได้ไปร่วมงานเพราะไม่สบาย ตามประสาคนมีอายุ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ ตนเสียใจเป็นอย่างมาก ต้องกราบขอโทษ โดยจากนี้ จะขอรอให้สภาพจิตใจตัวเองดีขึ้นกว่านี้ แล้วจะเดินทางไปกราบขอโทษทุกๆคนด้วยตัวเอง เบื้องต้นทางตำรวจได้เข้าสอบปากคำแม่ผู้ก่อเหตุเมื่อวานนี้ และเจ้าตัวได้แจ้งว่าจากนี้จะเดินทางไปพบแพทย์ที่ต่างจังหวัด และจะไปอยู่กับลูกชายอีกคนที่ต่างจังหวัดสักพักด้วย